ทุกคนหนูเศร้ามาก คือหนูเอาพิงกี้อะไปซักรวมกับน้องไอซ์แบร์ก็คือปกติหนูจะไม่คือหมอนหนูอะผ้าปูหมอนกับผ้าปูเตียงอะมันสีเนี่ยมันสีเนี่ย แต่ว่าผ้าเนี่ย ผ้าห่มอะมันสีนี้ แล้วคือปกติก็ซักแยกใช่แต่ว่ารอบนี้รีบทุกคนเพราะว่าหนูลืมซักแล้วแบบมันดึกแล้ว หนูก็เลยเอาตุ๊กตาสองอันนี้ ไปซักด้วยค่ะ สรุปก็คือสีตกค่ะสุดยอดไปเลย ก็คือแบบทุกคนจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าอันนี้คือมันแบบโคตรมอมแมมอะทุกคน คือมันแบบเหมือนไปคลุกดินมา ทุกคนคือจริงๆ ทุกคนแบบ มอมแมมมาก ทุกคนมอมแมมมากแบบสีขาวกลายเป็นสีเทาแล้วอะทุกคนแบบในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่แบบ อันนี้เห็นแบบ แล้วแบบเหมือนเนื้อผ้าตุ๊กตามันเปลี่ยนหนูเศร้าหนูแบบ คือแบบ เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ซื้อด้วยตังค์ตัวเอง <laughs> ก็เลยไม่อยากทิ้งอะ แต่น้องมอมแมมเกินไปอะ แล้วสภาพน้องก็คือ บัดได้น้องจะตุยแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นแชมป์ ตุ๊กตาอยู่นานที่สุด5ปีค่ะ ทุกคนนี่คือตุ๊กตาที่อยู่นานที่สุดตั้งแต่เขาอยู่ม.1 5 ปีแล้ว
ตาเขา17 ปี
โอเคแพ้แล้ว
7ตั้งแต่เกิด ใช่
อันนี้ คือตุ๊กตาที่หนูเก็บได้นานที่สุดนะคะ ก็คือ น้องก็คืออันนี้ก็คือแบบทุกคนเห็นปะ แบบก้อนนุ่นเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วอะคือแบบน้องคือสภาพเบาไหวแล้วค่ะ ก็คือเอาน้องมากอด ตอนนอน เพราะว่าต้องหาอะไรกอด แต่ว่าหมอนข้างใหญ่ไป ต้องส่งตัวใหม่ไปให้ ใช่ไหม พูดถึงกล่องสุ่มหน่อยยังไงสิอ๋อ ก็คือเปล่าไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่ชอบสุ่มของแล้วหนูไปเห็นคลิปสุ่มของมา แล้วก็เหมือนมีแฟนคลับตัดใน TikTok มีแฟนคลับแบบว่าตัดตอนที่หนูสุ่มพวกแบบของนั่นนู่นนี่ก็เลยแบบว่า รู้สึก อยากสุ่มของแบบพวกอัลบั้ม NMIXX ทอยอะไรอย่างงี้ Kep1er อย่างงี้โอ้ย Kep1er จะ comeback แล้ว Kep1er แบบ จะมีซิงเกิลใหม่ ITZY ด้วย แต่ว่าอันเก่าของ NMIXX ก็คือยังไม่มีเศร้ามากแต่ชอบเพลงโอโอมากอะแต่คือยังไม่มีเก็บ <coughs> มีอะไรอีกแชมทำไมต้องขิงใส่17 ปี
บอกเฉยๆเป็นการบอกเล่า
บอกเฉยๆเป็นการบอกเล่าเห็นไหมแชมพูบอก
เนาะ
ที่หอเคยเล่นสงครามหมอนกันไหมเคยตอนอยู่ห้อง A
ข้ามหมอ
สงครามหมอนเอาหมอนตีกัน
อุ้ย เคยเล่นเหมือน
ชอบ Care Bear สีอะไร จริงๆก็ชอบพวกสีพาสเทลนะแต่ว่า หนูอยากได้สีชมพูอ่ะ หนูชอบสีชมพู จริงๆก็อยากคุมโทนเตียงตัวเองอยู่นะ อยากคุมโทนคือตอนเนี้ยหนูไม่ได้ซื้อของตัวเองไม่ได้ซื้อแบบว่าผ้าปูที่แบบตัวเองซื้อเองแบบบางคนเขาก็มีของตัวเองอะไรเงี้ยแต่หนูไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพงค่ะแล้วหนูก็ไม่รู้เนื้อผ้ามันเป็นยังไงมันก็เลยจะเป็นสภาพนี้ค่ะ แบบ ผ้าปูกับผ้าห่มคนละสีแบบมันก็จะคนละโทนสีกันอย่างเงี้ยอยากแบบ
เขาเรียกมันว่าผ้าปู CGM
มันคือผ้าปู CGM อะค่ะแล้วแบบว่าก็เลย ผ้าห่มหนูอะมันสีชมพูก็เลยแบบกำลังคิดอยู่ว่าจะคุมธีมเตียงตัวเองให้เป็นขาวชมพู อยากคุมธีมให้เป็นขาวชมพูเพราะว่าผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มผืนเล็กก็เป็นชมพูขาวตุ๊กตาก็ชมพูไอแบร์ก็ขาวสองจิตสองใจเอารูป GE ร้องไห้แม่จะให้ทุกคนหนูจะบอกว่าทุกคนส่ง photo set หนูมาให้ก็ได้นะคือเห็นหลายคนถามมาว่าส่งแบบส่งอะไรไปให้ดีแบบใน DM แบบ ทุกคนแบบว่าส่งนี้ไปให้จะชอบไหมชอบไหมอันนั้นอันนู้นนี้ก็ทุกคนจะบอกว่าทุกคนส่งอะไรมาหนูก็ชอบหมดนะคะหนูก็เก็บหมดแล้วก็ พวก photo set หรืออะไรอย่างงี้ของหนู ก็ส่งมาได้นะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้เก็บของตัวเองเหมือนกันเพราะว่ามันเยอะเกินตามเก็บไม่ไหว ช่วงแรกก็ตามเก็บอยู่แต่ช่วงหลังก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไปเรื่อย <laughs> เริ่มเยอะก็เลยแบบว่าตามเก็บไม่หมดทุกคนก็ส่งมาได้เพราะว่า ตอนนี้แฟ้มก็ว่างมากแฟ้มโล่งมากมีสิ้นสุดอยู่แค่ เซต GE ปีแรกที่ลง <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว